นี่แหละค่ะพี่น้องวิถีชีวิตของมนุษย์เงินเดือนจั่งรุ่งลาวรรณอยากเป็นนายหน้าอยากมีรายได้ทางออนไลน์ทั้งๆที่งานประจำมีอยู่แล้วแทบจะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปแต่ก็ยังบ่ละความพยายามบางคนก็สิคิดว่ารุ่งลาวรรณเป็นคนอีสานเป็นหยังจังบ่เว้าอีสานบ้านเฮาเป็นหยังจังเว้าไทยบ่แม่นข่อยดัดจริตเด้อพี่น้องใจข่อยแฮงอยากเว้าอีสานบ้านเฮาเฮ็ดคลิปแบบเว้าภาษาบ้านเจ้าของเลยแต่ข่อยก็บ่สามารถเฮ็ดได้เพราะว่างานที่ข่อยเฮ็ดมันต้องอยู่กับผู้คนตลอดเวลาข่อยต้องคอยรับสายโทรศัพท์ข่อยต้องรับแขกรับลูกค้าหน้าที่ของข่อยคือเฮ็ดทุกอย่างเป็นทั้งคนดูแลหอพักเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งนิติเป็นทั้งบัญชีดูแลทุกอย่างอยู่นี่ถ้าเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาบ่อยๆข่อยก็ชินปากบางครั้งข่อยรับโทรศัพท์ข่อยก็เผลอตกเล่าใส่ลูกค้าพี่น้องเอ้ยบางครั้งก็อายเพิ่นบางครั้งก็ขำเจ้าของแต่พอได้เฮ็ดคลิปนี้แล้วได้เว้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็รู้สึกว่ามันโล่งพี่น้องมันรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองดีต่อไปนี้ข่อยก็คงสิเว้าอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเพราะว่าข่อยฮู้แล้วว่าความสุขของข่อยคือหยังความสุขของข่อยก็คือการได้เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องส่วนข่อยสิฮู้จักว่าข่อยมักหยังตัวตนที่แท้จริงของข่อยคือหยังข่อยก็เสียเวลาไปหลายเดือนจ้าพี่น้องปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือบ่ฮู้จักตัวตนของเจ้าของค่ะเลยเฮ็ดให้เฮาหลงทางเฮ็ดให้เฮาเสียเวลาไปเฮ็ดคลิปที่มันบ่แม่นตัวตนของเจ้าของมันจะรู้สึกว่าฝืนแล้วก็เฮ็ดบ่ได้โดนจ้ะข่อยก็เลยตั้งคำถามกับเจ้าของว่าเป็นหยังจังบ่เลิกเฮ็ดคลิปทั้งๆที่เวลาเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาว่างอยู่แล้วไสสิงานประจำเงินเดือนก็มีกินอยู่แล้วไสสิงานเสริมโดยที่เป็นช่างเย็บผ้านี่ก็งานก็ล้นหัวอยู่แล้วปะแก้เปลี่ยนซิปตัดขาแป๊บเดียวข่อยก็ได้สี่ห้าสิบแป๊บๆมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งข่อยก็ได้หลายกว่าค่านายหน้าที่ข่อยค่อยเก็บสะสมเสียละสิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยแต่ข่อยก็บ่ได้มีความสุขกับมันมากมายเปรียบเทียบใส่กับค่านายหน้าแค่เจ็ดบาทแปดบาทข่อยได้แต่ละชิ้นที่ขายได้พี่น้องเอ้ยข่อยดีใจคักข่อยเลยมีความสุขข่อยเลยฮู้เลยว่าความสุขของข่อยคือการได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าข่อยฮู้แล้วว่าคลิปนี่คือทรัพย์สินของเฮาค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดคลิปไว้แล้วเวลาที่เฮาลงคลิปไปแล้วคลิปใดมันได้ขายมันก็ค่อยมียอดเรื่อยๆแม้กระทั่งตอนที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วคลิปมันก็เฮ็ดหน้าที่เป็นเซลล์ขายของให้เฮาเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนใดที่ขยันลงคลิปไว้สักมื้อหนึ่งที่มันได้ขายมันมียอดมันก็จะเฮ็ดให้เฮามีรายได้ตลอดมันแตกต่างจากงานประจำตรงที่ว่างานประจำถ้าเฮาหยุดเฮ็ดรายได้เฮาก็หยุดตามแต่งานออนไลน์เฮาเฮ็ดคลิปถิ่มไว้คลิปเฮาวิ่งเป็นเซลล์ขายของแทนเฮาเวลาเฮานอนเฮาก็ยังมียอดเด้งเข้าเฮาบ่ฮู้ว่าเขาสิมาซื้อของตอนใดมันก็เลยเป็นทรัพย์สินก็อยากให้พี่น้องหันมาเฮ็ดคลิปไว้นะคะตั้งใจเฮ็ดคลิปถิ่มไว้ใช้เวลาว่างหลังจากที่งานประจำเฮาเสร็จเรียบร้อยเฮาก็ฟ้าวมาลงคลิปไว้ค่ะพี่น้องตั้งใจเฮ็ดคลิปเพื่อรายได้ในอนาคตของเฮา